ดีค่ะ
วันนี้เราไปไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ พูดผิด
ตอนนี้เรากำลังขึ้น Airport Link
ไปไหนคะ
เข้ากรุง Seoul ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 60 นาที
Airport Link เปิดนานหรือยังคะ
เปิดค่ะ
วันนี้เราทดลองเป็นครั้งที่เท่าไหร่120อ่ะ
อะไรครั้งที่120คืออะไร
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
อ๋อโอเคค่ะ แล้วนั่งใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณชั่วโมงนึงค่ะ
อ๋อ
สุดสายไปที่ Seoul Station ค่ะ
ค่ะ แล้วเราต้องต่ออะไรอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวต่ออีกสถานีอีกสายหนึ่งไปที่บ้านพักจ้ะ
อ๋อ
อันนี้ก็นอนได้
แล้วเมื่อกี้ออกจากสถานีมาถึง รถไฟฟ้านี่นานไหมคะ หายากไหม
เครื่องลง7 โมง
ค่ะ
กว่าจะออกจากเครื่องก็7 โมงครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ผ่านตมแป๊บเดียว
ค่ะ
แล้วก็รอรับกระเป๋า แล้วก็เดินจากอาคารผู้โดยสารข้ามมาฝั่งที่เป็น Airport Link ก็เดินไกลเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นทางลาดไม่ได้ยกกระเป๋าอะไร
อ๋อ
จ้ะ
แล้วมานี่เราต้องใช้ T-Money เลยป่ะคะ
ก็ ถามนำเออเป็นคำถามชี้นำอ่ะก็ขึ้นรถไฟฟ้าก็ใช้ทีซื้อเลยอะค่ะ
ซื้อตรงไหนคะ มีที่ซื้อเหรอคะ
ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ททั่วไปค่ะ
แล้วเมื่อกี้ซื้อที่ไหนคะ
แฟมิลี่มาร์ทค่ะ
มีแบบไหนคะ โชว์ให้ดูได้ไหม
ทำไมไม่พูดเองเลยวะเอ้ย
อ่ะโชว์ให้ดูหน่อย
นี่เป็น T-Money แบบที่เป็นที่ห้อยโทรศัพท์
อันนี้เป็น อ๋อ มันโฟกัสไม่ได้เนาะอันนี้ โอเค แบบที่เป็นให้โทรศัพท์มิกกี้เมาส์นะคะ
จ้า
โอเค
จ้าถ้าประหยัดหน่อยก็จะเป็นการ์ดนะคะ
ค่ะ
4,500 วอน
อ๋อ คนนี้ไม่ต้องซื้ออ่ะ คนนี้ใช้ของเพื่อนที่ไม่เอาแล้วอ่ะ โอเค จ้ะ